สวัสดีครับ
โอ้ย ชิม
เอาเมื่อกี้จะมาอัดน้ำมัน
มีหลาย
ตอนที่เหลืออยู่ก้นถังนี่71กิโล วิ่งได้71กิโลเมตร ตอนนี้เรามาเติมน้ำมันที่ปั๊ม อะไรเอ่ย ที่นี่ปั๊มอะไรเนี่ย
เอสโซ
ปั๊มเอสโซ ปั๊มเอสโซในซอยมังกร ก็จะเตรียมตัวเดินทาง ลงใต้กัน แล้วก็ หลักกิโลเมตรรวมอยู่ที่ 14,205 กิโลเมตร คือรถคันนี้มันไม่มี หลักกิโลเมตรที่ตั้งศูนย์ได้ ก็เลย ใช้เป็นหลักกิโลเมตรรวมในการตั้งต้น เพื่อเช็คระยะ ว่าการเดินทางจาก สมุทรปราการ ลงไป หาดใหญ่ ใช้ ระยะไกลไปกลับเท่าไหร่ ก็ตีไว้เที่ยวไปสัก930 กลับก็930 ประมาณสัก เกือบ 1,900 กิโล คลิปนี้ จะเดินทางกันนี่สองเด็กสองคนนี้ <laughs> ลูกสาวสองคนก็อยู่ข้างหลังกัน เตรียมตัววันนี้ อันนี้คุณแม่ก็เดินทาง โอเค คลิปเตรียมตัวเดินทาง
เต็มถังประมาณ 1,600
เดี๋ยวไปดูที่ตู้หน่อยว่าเต็มถังเท่าไหร่ มาดูที่ ยอดเติมน้ำมันไปเต็มถังไป 1,600 บาทนะครับ ที่ปั๊ม เอสโซในซอยมังกร แต่ผมมีแถมน้ำให้ด้วย โอเค เติมมันเรียบร้อยแล้ว ฮัลโหลตอนนี้ก็ ระยะเวลาหลังจากเติมน้ำมันแล้ว ได้ที่ ตอนนี้มาแวะ ซื้อของที่ เด็กๆมาแวะแม่ลูกว่าแวะซื้อของที่ไหนเอ่ยที่ CJ นะครับ ที่ CJ เป็นห้าง CJ Supermarket ก็มา ตอนนี้น้ำมัน ที่เติมไป 1,600 บาท ระยะวิ่งได้ทั้งหมดก็582 กิโลเมตรนะครับ หลักกิโลเมตรรวมก็คือ วิ่งไปแล้ว 14,206 กิโลเมตร ครับ เดี๋ยวเราสักนาที โอเคสวัสดีครับ เด็กๆ โอ้มันมืดจังเลยนะมองกันไม่เห็นเลยเราก็เตรียมตัวเดินทางใช่แล้วใช่ไหมครับคุณแม่ครับ คุณแม่บอกใช่ค่ะ เลขหลักกิโลเมตรตอนนี้ขึ้นโชว์ที่หน้าจอ เท่าไหร่ 14,207 นะ เลขหลักกิโลเมตรตั้งต้นนะครับ แล้วก็อากาศช่วงนี้เดี๋ยวดูก่อนเดินทางก็เมื่อกี้ปิดประตูรั้ว นี่ออกจากคฤหาสน์ บ้านของเรา แล้วก็เตรียมตัวเดินทางนะครับยังมืดอยู่ตอนนี้ประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ ใกล้ๆจะตี 5นะครับยังมืดอยู่ครับผมออกเดินทางกันนะครับ มาถึงถนนพระราม2เมื่อกี้นี่ออกจากวงแหวนมานะครับ ลงตรง กาญจนามาต่อพระราม2ตอนนี้พระราม2ก็ กำลังทำถนนอยู่อ่ะมีอะไรตรงนี้เขาเรียกอะไรอะไรกั้นอยู่กลางถนนน่ะ เอา barrier กั้นอยู่ เส้นทางก็กำลังซ่อมแซมอยู่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวจะเดินต่อไป สมุทรไปถึง สมุทรสาครแล้วก็จะไปต่อไปสมุทรสาครต่อไปสมุทรสงครามนะครับ ตอนนี้เดินทางมาถึง แยกที่จะเลี้ยวซ้ายไปทางเขาย้อยเพชรบุรี ออกนี่เลยนะ โอเคนั้นมาจากสมุทรสงครามแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ชิดซ้ายตรงทางแยก
ตรงแยกน่าจะเรียกว่าตรงนี้ เรียกว่าตรง ลืมแล้ว <laughs> โอเคเลี้ยวซ้ายเพชรบุรี เดี๋ยวไปต่อกันนะ ก็มาถึง เพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี นี่ ท้องฟ้าเริ่มสางสว่างขึ้นมาพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เมฆบังเล็กน้อยดวงพระอาทิตย์กลมโตเฉียงสวยมาก โอเคเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปทางไหนเอ่ยเดี๋ยวดูขอดูป้ายหน่อย อันนี้มีบอกว่าเลี้ยวซ้ายไปที่ อำเภอบ้านลาดอำเภอบ้านแหลมตรงไปเพชรบุรีนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ เนี่ยตอนนี้ก็มาถึง น่าจะจังหวัดประจวบแวะพักกินข้าวก่อน นี่มาที่ร้านนี้ มาแวะกินข้าวกันที่ร้านนี้มีอะไรบ้าง มีอะไรกินบ้างคะคุณชันคุณคิม กินอะไรอยู่อ่ะ
ดาว
ข้าวไข่
ดาว
ดาวนี่มี
ข้าวไข่ดาว
นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไร ผัดบวบ
แกงกะทิ
แก
แกงหน่อไม้
งกะทิหน่อไม้ อันนี้หมดแล้ว อันนี้มะระซุปมะระ ก็มีผัก เมื่อกี้เราก็สั่งกาแฟมากินด้วยนี่กาแฟเขามีซุ้มกาแฟอยู่ตรงนี้ มี ตู้กับข้าวหลายอย่าง แวะพักกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเดินทางต่อนะครับ หมดเลยกับข้าวกี่อย่างนะ 3-4 อย่าง
สองสามแล้วก็ไข่ต้มหนึ่งแล้วก็ไข่ดาวสอง
กินข้าวกันเสร็จแล้ว เตรียมตัวเดินทางต่อให้เจ้าของร้านมาเก็บตังค์ เก็บค่าเสียหาย มีกาแฟด้วยเนี่ย แต่กาแฟไม่ได้ตั้งชื่อกินซะหมดแล้ว โอเค
น้ำเปล่าหนึ่งขวด
สองคนอิ่มแล้วไปเล่นกันข้างรถนิดหน่อยเตรียมตัวเดินทางต่อนะครับ
กาแฟ
เจ๊ร้านอะไรเนี่ยเจ๊
เจ๊หมวยค่ะ
ครัวเจ๊หมวยอยู่อันนี้เขตประจวบป่ะ
220 บาท
เขตจังหวัดประจวบป่ะเจ๊ ครัวเจ๊หมวย นี่เห็นไหมภูเขาสวยเนี่ย เห็นว่าฟอร์ดอะไรฟอร์ดเลสตอรองอะไรเมื่อกี้เนี่ย อันนี้จังหวัดอะไรเอ่ย ยังเป็น
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์อยู่นะ กูยังไม่ถึงนครศรีแต่ภูเขาก็สวยเนี่ยถนนแบบ มีต้นไม้สองข้างทางแล้วก็เห็นภูเขาไกลๆนะซ้ายขวา ข้างหน้านู้นด้วย ผ่านเดี๋ยวรายงานเมื่อถึงที่จังหวัด ประจวบแล้วต่อด้วยนะ
ชุมพร
ต่อด้วยชุมพรเดี๋ยวถึงชุมพรค่อยรายงานอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ ตอนนี้เมื่อกี้เพิ่งจะผ่านป้าย เข้าจังหวัดชุมพร มีป้ายไหน ศาลกรมหลวงชุมพร ก็มาเจอวิวข้างทางของ จังหวัดชุมพรแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกัน จังหวัดต่อไป ตอนนี้มาถึง จังหวัดชุมพร ที่ปั๊มปตท. แวะกินกาแฟอเมซอนซะหน่อย รถก็มาจอดอยู่ตรงนี้แล้ว หากาแฟกินซะหน่อย เจอไหมอเมซอน ไหนป้ายอยู่ไหนเอ่ย นี่หาป้ายไม่เจออ๋อนี่ไง เดี๋ยวแวะพักสักครู่ เดี๋ยวจะเดินทางต่อ ได้มาถึงปั๊มปตท. ที่สุราษฎร์นะครับ สุราษฎร์นี่มีรูป อะไรด้วยเนี่ย งูยักษ์ตัวใหญ่ นะเดี๋ยวก็ แวะหาอะไร กินนิ หน่อย แวะหาเครื่องดื่มนิดหน่อย โอเคเดี๋ยวไปต่อ ลืมไปเมื่อกี้นี่บอกว่าถึงที่ไหนนะสุราษฎร์ ทุ่งสง
ขอสลิปด้วยนะ
ตอนนี้ ไมล์ขึ้นไปที่ 14,878 ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันใหม่เมื่อกี้เหลืออยู่169แล้วเติมน้ำมันไปอีก เติมมันมาอีก 1,000 นะดูซิจะวิ่งได้สักกี่กิโล ครับผม ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ผ่านอะไรมาแล้ว
พัทลุง
ไม่ผ่านนี่มันจะถึงนี่มันเส้นไปหาดใหญ่แล้วนะ พออีกหน่อยก็ใกล้น่าจะถึง แยกคูหา แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้าควนเนียง ยินดีต้อนรับ เข้าสู่จังหวัดสงขลา เข้าเขตจังหวัดสงขลาแล้ว อีก600 เมตร 600 เมตรเท่านั้น นี่คือป้ายโรงพยาบาลควนเนียงใช่แล้วครับท่านผู้ชม แล้วเราก็มาถึงแยกคูหา เลี้ยวซ้ายเข้าไปที่อำเภอควนเนียง เข้าไปถนนที่406มาถึงแล้ว มีป้ายหมูย่างตรังด้วย ได้เข้า นี่ทางเข้าบ้านยายแล้ว วิวสวยงามท้องฟ้าสวยงามมากๆฉันบอกสิมีอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างบอกสิ พูดหน่อยพูดหน่อยเห็นอะไรบ้าง ต้นไม้แล้วมีอะไรท้องฟ้าสวยหรือเปล่า ท้องฟ้ามีกี่สี ก็มีสีฟ้าสีขาว แล้วเรามาถึงบ้านยายเรียบร้อยแล้วหลักกิโลเมตรที่15149นะเอาลงรถมาถึงบ้านยายแล้วนี่ <laughs> ยาย ไหนอ่ะ
ขับเร็วอ่ะนะ มาถึงแล้ว
ถึงบ้านคุณยายแล้วเอาลงจากรถกัน ลงจากรถ เจอคุณยายแล้ว
เออถึงกันเห็นไหม
สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะสวัสดี เออนั่นก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันนี่ นะตรงนั้นไอ้ตอนไอ้นั้นมันจอดไม่ได้
ถึงแล้ว
มันลงรถดำหมดแม่ไอ้
นี่มาถึงบ้านคุณยายแล้วตรงนี้สุดซอย
บอกว่า
ซอยทางเข้า
เอาลงไหมนี่
บ้านคุณยายอยู่ตรงนี้